อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรด วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มา Update ทิศทาง Bitcoin นะฮะต่อจากคลิปเมื่อวานกันหน่อยนะครับ หลังจากที่นะฮะมันตัดสินใจทิ้งตัวลงมาเนี่ยนะครับ ก็นะจะเอายังไงต่อจะลงไปถึงไหนยังไงนะครับ ก็มาว่ากันต่อนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็นะ อ่านะมามามาย้อนดู ชุดคลื่นที่เรานับกันมาด้วยนะครับว่า มันมันถูกมันผิดอะไรยังไงมั่งนะครับ ก็นะ ในภาพรวมที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้นะครับในโมเมนตัมตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวนี้จะเป็น A B C แล้วก็ X นะครับแล้วก็ลงเป็น A B C นะครับ หรือนะครับหรือก็ยังไม่ทิ้งประเด็นการเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับโดยชุด ห้า ลงมาแต่จริงๆคลื่นสี่มันค่อนข้างที่จะนะก็อย่างที่บอกนะฮะดีกรีมันใหญ่นะและแล้วก็อีกอย่างนะครับโมเมนตัมในการ การเคลื่อนตัวลงนะมันยังมีค่อนข้างสูงอยู่ด้วยข่าวด้วยอะไรต่างๆนานานะครับก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็น A B C X A B C นะครับ โดยไอ้ชุดคลื่นที่ลงมาเนี่ยนะครับก็มันก็จะเป็นลักษณะ complex ประมาณนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะค่อนข้างที่จะเห็นบ่อยสำหรับ Btc นะฮะแต่ก็นะครับกรณีที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี้เราก็ไม่ทิ้งประเด็นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าเป็นเป็นเป็นลงขึ้นห้าเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่ใกล้จะจบนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง สองเนี่ยสามมันขยายลงมาแล้วล่ะนะฮะแล้วก็ตอนนี้รอสี่นะฮะซึ่งการเป็นลักษณะการขึ้นของ Btc ในรูปแบบลงมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย หลายครั้งนะครับมันจะเป็นลักษณะรูปแบบนี้นะฮะลักษณะอย่างนี้นะครับดังนั้นไอ้ชุดคลื่นสามก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นคลื่นสี่ลงคลื่นห้านะครับโดยโดยจบอยู่แถวบริเวณนี้ในชุดแรกเนี่ยนะครับถ้าหากเป็นเป็นคลื่น A นะครับก็จะจบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะพักตัวนะจะพักตัวขึ้นมานะครับโดยจะขึ้นมาทดสอบตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับก็แถวแถว แถวโลตรงนี้นะครับที่เป็น support ลักษณะเดียวกันกับชุดคลื่นตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าไอ้คลื่นที่ขึ้นมาจบตรงตรงนี้นะครับมันขึ้นมาตรง support ตรงนี้พอดีนะฮะโดยก็หลักๆตาม เส้นของค่า Fibo ก็ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับก็ อยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววัด Fibo ให้ดูว่าไอ้ มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนโดยสรุปประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่จบนะชุดชุดห้านี้ยังไม่จบนะครับก็ถ้าหากว่านะฮะทิ้งตัวลงมาจบเป็นขึ้นห้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ทำกำไรออกก่อนได้นะครับออกก่อนได้เพราะว่านะครับเมื่อจบชุดนี้นะครับมันจะมีการพักตัวขึ้นมานะในระดับหนึ่งนะครับอาจจะ สามสิบแปดจุดสอง นะครับหรือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวๆนี้นะครับ คือถ้า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแต่ถ้าเกิด ที่มันมักเป็นนะครับก็ตรงเส้นเหลืองนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยนะฮะ หรือบางทีก็นะฮะถ้ามีแรงแรงเขาเรียกว่าแรงซื้อเข้ามาน้อยเนี่ยนะครับก็อาจจะที่ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะโดยประมาณนะอาจจะ หนึ่งหมื่นหกร้อย นะฮะก็ ก็ยังไงก็แล้วแต่เมื่อจบคลื่นห้านะครับก็มองว่าอาจจะเป็น low low ตรงนี้แหละ low low บริเวณแถวนี้นะครับไม่น่าจะทิ้งตัวลงไปได้มากกว่านี้ในในชุดนี้นะในชุดคลื่นตรงบริเวณนี้นะครับเราก็จะพักตัวขึ้นไปนะครับโดยประมาณนะครับก็ หลังจากนั้นนะฮะหลังจากนั้นก็นะครับเมื่อจบคลื่นนะครับจบคลื่น B ตรงนี้นะครับก็ก็มันจะขึ้นมาเป็น เอ บี ซี ลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ พอจบชุดนี้นะครับก็แนวต้านหลักๆก็อย่างที่บอกครับอยู่ตรงนี้นะฮะ พอมัน มีความชัดเจนว่ามันจะทิ้งตัวลงนะครับรวมทั้งข่าวรวมทั้งอะไรเข้ามาประกอบกันด้วยนะฮะก็นะฮะก็จะลงมาเป็นคลื่น C นะครับถ้าหากวัดตามชุดคลื่นแรกที่ลงมาเนี่ยนะครับ คลื่น C เนี่ยมีโอกาสที่ลงมา test อยู่แถวๆ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับไม่ได้ไม่ได้ฟันธงเป๊ะนะครับก็โดยประมาณนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ชุดคลื่นนี้นะครับเมื่อจบก็จะพักตัวนะครับสัก สักอาจจะ สามสิบแปดจุดสอง หรือถ้ามีแรงเพิ่มมากขึ้นแรงซื้อมากขึ้นก็นะครับแถวเนี้ยนะครับตรงตรงแนวรับตรงเนี้ยนะครับแนวต้านตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อจบชุดคลื่นของมันก็จะทิ้งตัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ แต่ถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดกรณีเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วตัวนี้เป็นห้าเนี่ยครับชุดนี้ก็จะจบห้าถูกไหมอ่ะพอมันจบห้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะยังไงมันก็มีโอกาสที่จะผลักตัวขึ้นไปนะครับถ้าการผลักตัวขึ้นไปของห้าคลื่นชุดนี้นะครับ มันก็จะนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นการอ่ะเขาเรียกว่าเป็น เป็นชุด correction นะครับเพื่อจะที่จะลงต่อนะครับยังไงก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับในในมุมมองของการเป็นชุด correction แต่ถ้าเกิดชุดนี้มันไม่เป็นมันไม่ได้เป็น A B C แบบนี้นะครับมันก็นะครับมีความจำเป็นที่จะต้อง ดีดเหนือ high นี้นะครับแต่ผมมองว่าไม่ไม่น่าจะทำเนี่ยไม่น่าจะเกิดอย่างนั้นนะครับน่าจะเกิดลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับโดยเป็น A B C X A B C แบบนี้นะครับแล้วก็มาทดสอบตรง เก้าพันสี่ร้อย เพื่อมาปิด gap ตรงบริเวณแถวนี้ด้วยนะฮะ ก็น่าจะประมาณอย่างนี้นะครับแต่เอาเข้าจริงก็คือถ้าหากเป็นลักษณะของ small x wave ลักษณะนี้นะครับ คือจริงๆตามทฤษฎีเนี่ยแต่ว่า Btc ไม่ค่อยตามทฤษฎีเท่าไหร่นะครับชุดคลื่น A เนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นที่นะจะต้องเป็นชุดแรกเนี่ยครับมีความจำเป็นที่จะลดลงมาสักประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อให้อยู่ใน channel ที่ที่มันถูกต้องนะคือ คือ small x wave มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะขึ้นมาเป็น อ่า A B ใช่ไหม C แล้วลงมา X อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น A นะครับ แล้วก็ลงมาเป็น B C อ่าลักษณะนี้โดย X เนี่ยมันจะลงมาของชุดเนี้ยแถวแถว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิน แต่ว่าไอ้ชุดแรกเนี่ยที่เป็น A เนี่ยนะครับ คือถ้าหากตามทฤษฎีจริงๆเนี่ยไอ้ชุดนี้เนี่ยนะครับ สมมตินะครับ ก็คือถ้าถ้ามันมันเป็นตามทฤษฎีนะมันก็จะขึ้นมาที่ ชุดแรกเนี่ยนะครับต้องขึ้นมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณนะครับ แล้วค่อยทิ้งตัวลงเป็น B แล้วขึ้น C อีกทีหนึ่งนะฮะก็นะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะคืออันนี้คือตามหนังสือนะตามหนังสือที่นะฮะที่แอดมินเองอ่านเจอ แล้วก็ได้รวบรวมมาเนี่ยนะครับมันมักจะเป็นแบบนี้ตามทฤษฎีนะฮะแต่ว่านะครับภาพของ Bitcoin มันมักจะไม่เกิดแบบนั้นสักเท่าไหร่นะฮะโดยชุดชุดการเป็น A B C X A B C เนี่ยนะครับมันมันบางทีมันไม่ค่อยอิงกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่โดย A B C เนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่จะนะครับจะมีความคลื่นมันจะมีความไม่ห่างกันมากนะครับ แต่ชุดชุดที่สองเนี่ยมัน มันมักจะหลอกเรานะฮะส่วนใหญ่แล้วก็นะฮะถ้าจะมาหา ที พี ก็มาหาในชุดคลื่นย่อยนะครับ น่าจะ น่าจะให้คำตอบได้มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดตามทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับไอชุด ชุดถัดไปเนี่ยนะครับมันควรจะลงมาแถวไหนอ่ะถ้าถ้าตามทฤษฎีอ่ะพื้นฐานนะ ก็ไอชุด A B C ชุดเนี้ยนะครับควรมันควรจะลงมาที่ที่ แปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย เนี่ยครับ ควรจะลงมาระดับนี้นะครับควรจะลงมาระดับ แปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย อ่ะก็นะครับมันก็มีโอกาสนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ชุดนี้นะฮะไอชุด คลื่นตรงนี้มันลงมาเนี่ยถ้ามันจบตรงนี้นะฮะ ไอชุดพอมันจบคลื่น B เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะ มีความยาวพอๆกับคลื่น A เนี่ยโดยเฉลี่ยนะก็อยู่แถวๆ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันห้าร้อย แถวๆเนี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ในกรณีในการพักตัวเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่ามันจะพักตัวไประดับไหนนะครับ ถ้าทำกำไรตรงนี้ออกก่อนได้ก็ออกนะฮะอันนี้เป็นการ อย่าอย่าคิดว่าเป็นการ แนะนำเลยนะครับก็นะครับก็ก็แล้วแต่นะครับต้องใช้มุมมองของเพื่อนๆเองนั่นแหละนะครับ ถ้า short มาจากข้างบนนี้มันก็จะ ผมมองว่าเมื่อมันจบคลื่นห้าในชุดนี้นะครับในชุด sub micro เนี่ยมันก็จะพักตัวขึ้นไปเป็นคลื่น B นะครับแล้วค่อยลงคลื่น C นะครับ เรามาดูไอ้คลื่นตรงนี้ก่อนนะครับคลื่นเจ้าปัญหาตรงนี้นะครับตกลงนะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อเพื่อเป็น case study ในอนาคตข้างหน้านะครับว่า เวลาเรานับคลื่นมาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราจะได้นะครับมีภูมิคุ้มกันนะครับเขาเรียกว่า คือพอเจอภาพแบบนี้นะครับเราก็จะได้นึกได้ว่าอ๋อมันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เก็บเป็นสถิติไว้นะครับ คือไอ้ชุดคลื่นที่ขึ้นมานะครับก็ชุดชุดนี้มันขึ้นมาเป็น terminal นะก็คืออ่าไม่ใช่อ่าเป็นเป็น small x wave เนี่ยขึ้นมาใน channel ของมันนะฮะขึ้นมาจบนะฮะคลื่นชุดแรกเป็น A นะครับลงมาเป็น A B C ชุดนี้นะฮะ แล้วไอ้ชุดนี้นะครับที่เจ้าปัญหาที่เรามองกันในคลิปที่แล้วอ่ะมันเป็นอะไรยังไงนะครับ สรุปนะฮะก็มามองเห็นภาพนะฮะ <laughs> เห็นภาพเมื่อมันผ่านไปแล้วนะครับก็นะชุดนี้เป็น A นะครับ B นะฮะ A B C ชัดเจนนะครับเป็นเนี้ย แล้วชุดนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งนะครับขึ้นมาเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับชุดแรกนะครับแล้วอ่าเป็นขึ้นสามเนี่ยขึ้นสามกับขึ้นห้านะเป็นลักษณะนี้นะครับลงมาเป็น A B C นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะแล้วตัวนี้ก็ขึ้นมาเป็นลักษณะของนะลักษณะของเหมือนคลื่นหนึ่งชุดนี้นะครับ ก็ใน channel ของมันขึ้นมานะครับจบสามนะแล้วไอ้ชุดเนี้ยที่ผมพูดคุยกับเพื่อนๆว่ามันมันมัน ถ้าหากว่ามันเป็น triangle เนี่ยนะครับมันก็จะยืนยันในการขึ้นไปเป็นคลื่นชุดสุดท้ายแล้วก็ทิ้งตัวนะฮะ ก็คือทุกครั้งนะครับถ้าหากมันเกิด triangle ในลักษณะนี้นะครับมันจะเกิดที่คลื่นสี่นะคือคือถ้าเกิดที่คลื่นสี่เนี่ยนะครับ มัน ทุกครั้งที่เป็น triangle แท้ๆนะครับเมื่อมันขึ้นไปเนี่ยนะครับขึ้นไปเสร็จเนี่ย short ได้เลยนะเพราะว่า เพราะว่าถ้ามันดีดขึ้นไปเสร็จนะพอคลื่นมันอ่อนแรงแล้วเนี่ยนะครับ ทุกครั้งนะครับคือคือ triangle นะครับมันจะเกิดที่คลื่น B นะครับของ A B C เนี่ยนะครับคลื่น zigzag เนี่ยนะครับ A B C เนี่ยครับกับ ในชุดของ impulse ก็คือเกิดขึ้นที่คลื่นคลื่นสี่เพราะว่ามันจะเป็นตัวเชื่อมเป็นลักษณะของมุมแรงครับ เวลาเคลื่องไปมันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับก็คือพอพอถ้าเกิดเป็นเกิดเกิด triangle ตรงตรงตรง correction ใช่ไหมพอมันจบขึ้น C เนี่ยมันก็จะยังไงราคามันก็จะย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาที่เดิมนะ แล้วก็นะมีโอกาสที่หลุด low เหมือนกันนะครับถ้าเกิดที่ชุด impulse ห้าคลื่นเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดที่คลื่นสี่ใช่ไหมอ่า มันเกิดที่คลื่นสี่เนี่ยพอมันเกิดที่คลื่นสี่ตรงนี้นะครับพอจบห้ามันก็จะลง A B C ลึกนะ แล้วมันก็จะย้อนกลับมาที่เดิมอันนี้คือเป็น เป็น ผมเจอในหนังสือของต่างประเทศนะไม่ได้เจอของในไทยนะครับก็ ส่วนใหญ่ที่คลื่นสองเนี่ยมันลักษณะคล้ายๆเป็น triangle แต่มันจะไม่ใช่ของ triangle นะจะเป็น complex นะครับจะเป็นลักษณะของอพวก triple three นะครับเป็นอาจจะ flat สองตัวหรือว่า flat บวก zigzag zigzag บวก flat หรือว่า คือมันจะอาจอันอาจจะเป็น flat zigzag แล้วก็ triangle อยู่ในตัวคือคืออย่างน้อยๆก็จะเป็น complex อ่ะก็จะประมาณนั้นนะครับก็อันนี้ก็คือที่อ่านเจอมานะครับแล้วก็ชุดนี้มันก็ให้คำตอบได้ชัดเจนนะครับว่าตัวนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะผ่านไปแล้วค่อยมองเห็นนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็เป็นว่าด้วยเรื่องของประสบการณ์ในการนับคลื่นนะฮะแล้วก็อะไรต่างๆที่เราพบเจอมานะครับเมื่อเราเจอแบบนี้นะฮะเราก็จะได้จดจำไว้แล้วก็ได้นำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะฮะแล้วทีนี้นะครับในชุดคลื่นนี้นะครับในชุดคลื่น Impulse ชุดนี้นะครับ เราลองมาวัด trend line นะครับตี trend line ตรงบริเวณคลื่นสองกับคลื่นสี่ดูเนี่ยอันนี้คือคลื่นสี่ปลายคลื่นสี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นความมหัศจรรย์ของมันไหมครับ เนี่ยฮะพอคลื่นชุดแรกลงมาเป็นคลื่นหนึ่งนะครับคลื่นสองขึ้นมาชน trend line คลื่นสองขึ้นมาชน trend line ปุ๊บอ่ะขึ้นไม่ได้อ่าขึ้นไม่ได้ทิ้งตัวนะครับอันนี้คือความ ความมหัศจรรย์ของมันนะฮะก็มันก็ไม่ใช่ความมหัศจรรย์อะไรหรอกก็พูดให้มันตลกไปงั้นแหละนะฮะก็นะก็จะได้จดจำไว้นะครับถ้า format นี้เกิดขึ้นเราก็จะได้นะครับมีประสบการณ์แล้วก็ได้ได้ได้นำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้ในอนาคตนะครับก็นะ สรุปนะครับก็มีโอกาสนะครับที่นะชุดคลื่นนี้นะฮะจะลงมาเป็น A B C แบบนี้นะครับโดยโดยลงมาเป็นซิกแซกนะครับลงมาเป็นซิกแซกนะฮะก็พอมันจบคลื่นห้าเนี่ยนะครับโดยโดยคลื่นสามเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จบลักษณะนี้นะฮะ อ่ะ ก็นะครับแล้วก็พอชุดนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของคลื่นสามจบคลื่นสี่ลงห้าเนี่ยครับก็อยู่แถวๆนี้แหละนะฮะแล้วมันก็จะขึ้นเป็น A B C นะครับจบ C ปุ๊บนะครับก็จะทิ้งตัวเป็นคลื่นคลื่น C สีชมพูเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับโดยคลื่นชุดนี้ก็ขึ้นมาแนวต้านหลักๆก็อยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ นะครับโดยประมาณนะครับหรืออาจจะขึ้นไม่ถึงนะครับอาจจะขึ้นถึงตรงนี้ก็ได้นะครับอยู่ที่แรงณเวลาเวลานั้นๆนะครับอาจจะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าร้อย หนึ่งหมื่นหกร้อย นะครับก็ต้องมาค่อยๆไล่ชุดคลื่นดูหรือจนกระทั่งนะครับจนกว่านะครับมันจะหลุด trend line ของไอชุดคลื่นที่ขึ้นไปเนี่ยแหละนะครับถ้ามันหลุด trend line โดยโดยมาดูที่คลื่นชุดที่สองนะครับเมื่อเมื่อเป็น A B แล้ว C เนี่ยถ้าคลื่น C มันจบเมื่อไหร่ก็นะครับก็ sell นะก็ทิ้งตัวลงต่อนะ สำหรับคนที่ลงมาอยู่แถวนี้นะครับก็ที่ short ลงมาก็ออกก่อนได้นะครับถ้าไม่อยากโฮนะครับถ้าถ้าไม่อยาก ลุ้นว่ามันจะดีดอะไรเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญว่ามันทะลุมีแรงซื้อทะลุขึ้นไปนะอันนั้นก็ต้องไปมองที่มุมใหม่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Btc วันนี้นะครับ ที พี นะครับข้างล่างนะครับ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเมื่อ หลังจากที่มันขึ้นมาทดสอบตรงบริเวณแถวนี้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้ครับเอาวันนี้เอาไว้เท่านี้เนาะคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ทั้งจากการนับคลื่นและก็นะครับจากการนะหา คือหลายๆคนก็ถามผมมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับไม่มีเวลาตอบนะว่ามันจะลงไปถึงไหนนะครับก็ ก็มีเวลาตอบไปน้องคนหนึ่งนะครับในใน inbox นะครับก็บอกไปประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ นะครับก็จะมีการพักตัวก็อธิบายน้องเข้าไปอยู่นะครับแต่แต่ไม่ได้ตอบทุกคนนะครับพอดีติดธุระหลายๆอย่างนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ